กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายนะครับเพื่อซักถามข้อเท็จจริงและเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง ในหัวข้อรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ท่านประธานครับโครงการนี้เซ็นสัญญากันไปตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกือบ ห้า ปีแล้วนะครับที่เซ็นสัญญากันไปแต่ทุกวันนี้ยังนิ่งอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันผิดพลาดเพราะอะไรและรัฐบาลนี้ควรแก้ไขปัญหาอย่างไร ท่านนายกนะครับในฐานะที่กำกับดูแล อี อี ซี และ บี โอ ไอ ควรกลับมาฟังนะครับ ท่านสุริยะในฐานะที่กำกับดูแลกระทรวงคมนาคมคงปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ท่านสุรพงษ์ในฐานะที่ดูแล บี ที เอส ไม่ใช่สิในกรณีนี้ต้อง เอส อาร์ ที การรถไฟแห่งประเทศไทยในฐานะหน่วยงานคู่สัญญาควรต้องคิดเอาผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้ง รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องแน่ๆนะครับมีอย่างน้อยสามท่านแต่อำนาจการตัดสินใจจริงๆในโครงการนี้อยู่ที่ใครครับ ท่านนายกเศรษฐาคือตัวจริงหรือว่าใครครับใครคือตัวหลักที่ต้องรับผิดชอบรับทั้งผิดและชอบก็ขอให้เป็นผู้ที่จะมาตอบคำถามนะครับ โครงการนี้นะครับเป็นการให้สัมปทานกับเอกชนในรูปแบบ พี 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 Net Cost ห้าสิบ ปี คำว่า พี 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 ก็คือ Public Private Partnership หรือว่ารัฐและเอกชนร่วมกันลงทุนมีการแบ่งสิทธิและหน้าที่ของคู่สัญญาแต่ละฝ่ายไม่ได้แปลว่าพอเซ็นสัญญากันไปแล้วรัฐจะต้องช่วยอุ้มอย่างไร้ข้อจำกัดนะครับ คำว่า Net Cost แสดงถึงประเภทของ พี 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 แบบหนึ่งแบบที่ให้เอกชนรับความเสี่ยง ความเสี่ยงหลักก็มาจากจำนวนผู้โดยสารนะครับซึ่งผันแปรตามสภาพเศรษฐกิจและการพัฒนาพื้นที่โดยรอบ ซึ่งแน่นอนนะครับความเสี่ยงก็คือความเสี่ยง high risk high return มันเป็นกฎธรรมชาติของการทำธุรกิจ มีโอกาสกำไรงามก็มีโอกาสขาดทุนมหาศาลได้เช่นกัน ไม่ว่าท่านจะชอบสัญญาประเภท พี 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 Net Cost หรือไม่อย่างไรแต่นี่คือกติกา กติกาที่ทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันไว้เซ็นสัญญากันไปแล้ว ส่วนคำว่า ห้าสิบ ปีนะครับมาจากกรอบในสัญญาที่ให้เอกชนออกค่างานก่อสร้างไปก่อนทำงานไปก่อน ห้า ปีแล้วรัฐค่อยทยอยจ่ายเมื่อเริ่มให้บริการเดินรถทั้งระบบโดยให้สิทธิเอกชนไปแสวงหาผลประโยชน์อีก สี่สิบห้า ปีรวมเป็น ห้าสิบ ปี เนื้องานหลักๆในสัมปทานนะครับก็มีการผูกงานสองก้อนใหญ่ๆเข้าไว้ด้วยกันคือหนึ่งเรื่องของงานรถไฟและสองเรื่องของงานพัฒนาพื้นที่ สำหรับงานในส่วนแรกนะครับงานรถไฟก็มีอยู่สามท่อนนะครับท่อนแรกก็คือจากสถานีพญาไทไปสถานีสุวรรณภูมิหรือว่าโครงการ Airport Rail Link ท่อนที่สองก็คือเป็นการสร้างส่วนต่อขยายฝั่งตะวันตกนะครับจากสถานีพญาไทไปสถานีดอนเมือง และท่อนสุดท้ายท่อนที่สามก็คือสร้างส่วนต่อขยายฝั่งตะวันออกจากสถานีสุวรรณภูมิลากไปถึงอู่ตะเภา และนั่นก็คือที่มาของกิมมิคเชื่อมสามสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภา เล็งแต่จะขายกิมมิคเนี่ยครับโดยไม่สนใจความสมเหตุสมผลของโครงการและนั่นคือที่มาของโครงการนี้ที่ผิดมาตั้งแต่ชื่อ ลองคิดดูดีๆนะครับท่านประธานจะเชื่อมกันไปทำไมสามสนามบินปกติเขาเชื่อมกันระหว่าง terminal ภายในสนามบินไม่ใช่เชื่อมกันระหว่างสนามบิน จะมีสักกี่คนครับที่ไปบินลงเครื่องที่อู่ตะเภานะฮะแล้วไปต่อเครื่องหนึ่งที่ดอนเมือง แต่ก็ลากกันไปเรื่อยนะครับนำมาซึ่งปัญหาต้นทุนแล้วก็โครงสร้างทับซ้อนกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนที่คาราคาซังยังแก้กันไม่จบ แล้วก็มีอีกหลายประเด็นนะครับที่ทำให้โครงการนี้มันไม่สมเหตุสมผลซึ่งผมและพรรคอนาคตใหม่ในสมัยนั้นก็เคยเตือนแล้วตั้งแต่ก่อนเซ็นสัญญา เคยให้เหตุผลไปแล้วแต่ก็ไม่ฟัง หากท่านประธานยังจำได้นะครับวันนั้นนะฮะคณะกรรมาธิการวิสามัญนะฮะก็ไม่ยอมให้ตั้งกันไม่ให้ผู้แทนราษฎรเข้าไปตรวจสอบ สำหรับงานในส่วนที่สองนะครับคืองานพัฒนาพื้นที่ที่ดินมักกะสันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดไร่กลางใจเมือง แล้วก็มีที่ดินศรีราชาอีกยี่สิบห้าไร่ คู่สัญญาหลักนะครับก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยกับบริษัทเอเชียเอราวัณภายใต้การนำของกลุ่ม ซี พี เงินลงทุนนะครับจากเอกชนลงทุน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านนะฮะแล้วก็รัฐร่วมลงทุนอีก หนึ่งแสนหกหมื่น ล้าน คือรัฐช่วยเยอะมากนะครับ รัฐลงเยอะมากนะครับมากกว่าเอกชนอีกถือเป็นโครงการที่รัฐควักเงินสนับสนุนมากที่สุดมากกว่าโครงการอื่นใดใน อี ซี และหากเราจำกันได้มีการขายฝันกันสารพันในวันนั้น รถไฟความเร็วสูงจะนำมาซึ่งการพัฒนาโน่นนี่นั่นวาดฝันกันไปแบบใหญ่เวอร์ อี อี ซี จะดึงดูดผู้คนและเม็ดเงินทั่วโลกมาแบบฉ่ำๆคนไทยจะร่ำรวยกันหมด แต่แล้วเป็นไงครับในวันนี้ผ่านมาห้าปียังไม่ได้ปักเสา แต่ไม่ได้แปลว่าพื้นที่แถบนั้นไม่มีการพัฒนาไม่มีต่างชาตินำเงินมาลงทุน Organic Growth และการพัฒนาพื้นที่ด้านอื่นยังมีอยู่ อี อี ซี เจริญมาได้แม้ไม่มีรถไฟความเร็วสูง แต่ประเด็นก็คือรถไฟความเร็วสูงถูกนำมาขายฝันแบบเกินจริงไปมาก ขายฝันแบบเวอร์วังอลังการเกินจริงไปมาก เรามาดูของจริงกันครับ ตามภาพนะครับนี่คือไทม์ไลน์ของโครงการนะฮะลงนามในสัญญาร่วมทุนไปแล้ว ยี่สิบสี่ ตุลา หกสอง มีเนื้องานที่ทำไปแล้วเพียงเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับขนาดของโครงการอย่างเช่นมีการเตรียมงานก่อสร้างปรับปรุงสภาพ Airport Rail Link ไปบ้างโดยเอกชนแต่ก็ต้องถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานความต้องการของประชาชนและต่ำกว่ามาตรฐานรถไฟฟ้าหลากสีในกรุงเทพ มีการเวนคืนและรื้อย้ายสาธารณูปโภคโดยรัฐไปแล้วนะครับ ตัวเลขนะครับ ลงทุนและรื้อย้าย หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะฮะหากนับจากผลการเบิกจ่ายจนถึงปัจจุบัน มีการส่งมอบพื้นที่นะครับในช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภาไปแล้วนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก็มีการเลื่อน เอ็น ที ไปเรื่อยนะฮะจนล่าสุดจะหยุดที่มิถุนาหกเจ็ด คำว่า เอ็น ที พี นี่สำคัญมากนะครับท่านประธานมาจากคำว่า Notice to Proceed อาจแปลเป็นไทยได้ว่าหนังสือแจ้งให้เอกชนเริ่มงานซึ่งมีผลต่อการเริ่มงานก่อสร้างและเริ่มนับระยะเวลา ห้าสิบ ปี การเลื่อน เอ็น ที พี นะครับส่งผลให้การบริหารจัดการ Airport Rail Link มีปัญหานะครับจึงต้องมีการหาทางออกด้วยการทำ เอ็ม โอ ยู ขยายแล้วก็ขยายกันไปเรื่อยเนี่ยแหละครับขยายบันทึกข้อตกลงกันไปเรื่อยจนล่าสุดจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นนะครับหากไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกนะครับก็จะได้เริ่มก่อสร้างจริงในเดือนมิถุนาโดยใช้เวลาก่อสร้าง ห้า ปีและเอกชนก็ได้สิทธิ์ในการทำมาหากินในโครงการไปอีก สี่สิบห้า ปีรวมเป็น ห้าสิบ ปีนับจากวันที่ออก เอ็น ที พี ความล่าช้าอยู่ที่เกมเลื่อน เอ็น ที พี เนี่ยแหละครับ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนไปเรื่อยผ่านมาเกือบ ห้า ปีนะครับยังไม่ได้เริ่มสร้างจริง แล้วก็ยังไม่มีที่ วิแววนะครับว่าจะได้เริ่มสร้างคือพูดง่ายๆว่า progress ในการก่อสร้างจริงเป็นศูนย์ โครงการมีปัญหาแน่ระบบรถไฟไหนก็ไม่รู้ถามเอกชนก็ไม่รู้ถามหน่วยงานรัฐหน่วยงานไหนก็ดีแต่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ รู้แต่อยากได้รถไฟความเร็วสูงกันใหญ่รุ่นไหนของประเทศใดก็ไม่ระบุในสัญญานี่เหรอครับการสัมปทานโครงการระดับแสนล้าน เล่นอะไรกันอยู่ สิ่งที่ประชาชนควรรู้นะครับคือมีการซ่อนทริคไว้ในเงื่อนไขการออก เอ็น ที พี ทำให้โครงการก่อสร้างยังไปต่อไม่ได้ขึ้นอยู่กับเอกชน ย้ำนะครับท่านประธานว่าขึ้นอยู่กับเอกชน เงื่อนไขในการออก เอ็น ที พี มีอยู่สามข้อข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเป็นเรื่องของการส่งมอบพื้นที่ซึ่งเป็นเงื่อนไขปกติพบได้ในงานก่อสร้างทั่วไปในโครงการนี้ก็พอมีประเด็นอยู่บ้างดังที่เป็นข่าวในเรื่องของลำรางสาธารณะในพื้นที่มักกะสัน ประเด็นนี้มีความผิดพลาดจริงนะครับค้างคากันมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วที่ไม่มีการเช็คโฉนดกันให้รอบคอบก่อนเซ็นสัญญา แต่นั่นไม่น่าใช่ปัญหาที่แท้จริงที่ทำให้โครงการนี้ล่าช้า เพราะอะไรครับท่านประธานเพราะหากโครงการจะเริ่มจริงๆเริ่มสร้างรถไฟความเร็วสูงจริงๆก็สามารถทำได้เลยเรื่องของลำรางสาธารณะในพื้นที่มักกะสันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสร้างรถไฟเลย ล่าสุดในการประชุมคณะกรรมาธิการติดตามงบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาที่ผ่านมาทั้งรฟท.และสกพอ.ก็ยืนยันอย่างพร้อมเพรียงว่าพร้อมให้เริ่มแต่เป็นฝ่ายเอกชนนั่นแหละที่ไม่อยากเริ่ม เงื่อนงำที่น่าสนใจนะครับแสดงเอาไว้ในข้อที่สามความว่า เอกชนคู่สัญญาได้รับบัตรส่งเสริมการลงทุนสำหรับโครงการเกี่ยวกับรถไฟ คือการที่รัฐเนี่ยจะออก เอ็น ที พี ได้นี่ขึ้นอยู่กับ บี โอ ไอ เนี่ยนะ อย่างนี้เอกชนก็เลือกจังหวะเล่นได้ตามใจสิครับไม่อยากรีบสร้างก็ดึงเรื่องไว้ส่งเอกสารช้าๆนะฮะหากจะยืดเวลาไปอีกก็ขอขยายระยะเวลา และในกรณีนี้ก็เป็นเช่นนั้นมีการเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนไปเรื่อย เอาจริงๆนะครับสาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่บัตรส่งเสริมการลงทุนเลยด้วยซ้ำ เพราะพรบ อี อี ซี หมวดห้าก็มีช่องให้เอกชนนะฮะให้ใช้ขอสิทธิพิเศษแทนได้อยู่แล้วต่อให้ไม่มีเงื่อนไขของ บี โอ ไอ ในการออก เอ็น ที พี สาระสำคัญจึงอยู่ที่เงื่อนงำความอยากให้ช้าให้ออก เอ็น ที พี ไม่ได้เสียทีที่ทำให้ทุกวันนี้โครงการยังไม่มีวี่แววว่าจะได้เริ่มสร้างจริง สร้างได้หรือไม่ยังไม่รู้นะครับรู้แต่มีคนเดือดร้อนไปแล้วแน่ๆมีอาคารอย่างน้อยสามร้อยเจ็ดสิบเก้าหลังพังไปแล้วจากการเวนคืนนะฮะแม้โครงการผ่านมาห้าปีแต่ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้เริ่มสร้างจริงรัฐก็เบิกจ่ายไปแล้ว หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ท่านประธานครับโครงการนี้สถานการณ์ตอนนี้อาการน่าเป็นห่วงมากครับ ผมเชื่อว่าคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายต่างรู้ตัวกันดีนะครับว่าโครงการมีปัญหาอยู่แต่ก็อยู่ในสภาพต่างคนต่างพูดไม่ออก ชาวบ้านอย่างเราก็สังเกตได้ไม่ยากหรอกครับมันเซ็นสัญญาตั้งแต่หกสองนะฮะแต่ถึงวันนี้ยังไม่ได้เริ่มตอกเสาเข็ม มันต้องมีอะไรผิดผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงด้วยณตอนนี้นะครับคู่สัญญามีทางเลือกหลักๆเพียงสองกรณีกรณีที่หนึ่งเลิกกันวันนี้ ตอนนี้ยังพอคุยกันได้นะครับคุยกันดีๆเจรจากันดีๆมันจะส่งผลให้เจ็บน้อยด้วยกันทั้งสองฝ่ายคือหากยอมรับว่าโครงการนี้มันไม่ make sense มันไม่คุ้มค่า จุดนี้ยังพอกลับลำได้โดยไม่เจ็บเกินไปนักแต่หากเลยจุดนี้ไปมีค่าก่อสร้างนับแสนล้านเข้ามาพัวพันจะยิ่งเจ็บหนัก กรณีที่สองไม่เลิกกันวันนี้แบบนี้จะมีคนเจ็บเจียนตายนะครับโอกาสรอดทั้งสองฝ่ายแทบไม่มี เชื่อได้เลยนะครับจะมีการฟ้องร้องไปมาระหว่างนายทุนผู้รับสัมปทานกับรัฐฟ้องร้องกันนัวแน่ สุดท้ายโครงการก็จะเลื่อนแล้วเลื่อนอีกสร้างไม่เสร็จสักทีทำให้ประเทศเสียโอกาสในการพัฒนาเพราะความพัวพันกับปัญหาฟ้องร้องในโครงการนี้ ดังนั้นนะครับหากรัฐบาลยังหลับหูหลับตาถูลู่ถูกลางเดินต่อไปโดยไม่สนใจความคุ้มค่าของโครงการก็นึกถึงตอม่อโฮปเวลกันไว้ให้ดีนะครับมีโอกาสสูงที่ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย ผ่านมาแล้วสามสิบสี่ปีนะครับจนถึงวันนี้ก็ใช่ว่าคดีโฮปเวลจะจบเป็นที่สิ้น นี่เป็นมหากาพย์ที่เราควรเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตเพื่อป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนี้มีความคล้าย คล้ายกับโฮปเวลมากนะครับเพียงแต่ยังไม่เริ่มงานก่อสร้างจริงยังพอกลับตัวได้โดยไม่เจ็บเกินไปนัก แก่นกลางของปัญหาอยู่ที่ความไม่สมเหตุสมผลของโครงการแต่มีแรงผลักดันให้เกิด คนมีอำนาจตัดสินใจก็ดันไม่รู้เรื่องว่าเขาปั้นตัวเลขปั่นโครงการกันมายังไงสนใจแต่การปันผลประโยชน์ตอนเซ็นอนุมัติ สุดท้ายพอเจ้าของเงินรู้ตัวว่าไม่คุ้มทุนแน่ทุกอย่างก็จะชะงักโครงการไม่เกิดแต่ปัญหาเกิด ในสมัยนั้นการรถไฟต้องเลี่ยงไปทำโครงการใหม่ที่ในสมัยนี้รู้จักกันในนามรถไฟฟ้าสายสีแดง ทำให้โครงการสายสีแดงมาแทนโครงการโฮปเวลนะครับซึ่งก็ช้ากว่าที่ควรจะเป็นไปมาก ช้าเพราะอะไรครับเพราะมีโครงการที่ไม่สมเหตุสมผลอย่างโฮปเวลเข้ามาแทรกเนี่ยแหละ สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินที่มีปัญหากันอยู่นี้ก็เช่นกันนะครับ รัฐบาลต้องเร่งตัดสินใจ ไปต่อหรือพอแค่นี้คิดให้ดี ผมเชื่อว่าเดี๋ยวรัฐบาลนะครับก็คงจะมาตอบว่าไปต่อ ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ แต่ข้อเท็จจริงก็คือมันไม่มี action ใดๆมานานมากแล้วมีแต่เลื่อนเลื่อนการตัดสินใจออกไปยื้อเวลาต่อไป อันที่จริงนะครับโครงการนี้รัฐบาลที่แล้วก็เคยช่วยมาแล้วในการยืดหนี้ค่าสิทธิ์ Airport Rail Link หมื่นกว่าล้าน เพราะหากยึดตามสัญญาอย่างตรงไปตรงมาต้องถือว่าเอกชนผิดสัญญาไปแล้ว เพราะสัญญาในข้อที่ สิบห้าจุดสอง วงเล็บหนึ่งข้อกระบุชัดเจนว่าเอกชนคู่สัญญาต้องชำระค่าสิทธิ์ร่วมทุน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทให้รฟท.ภายในสองปีนับจากวันที่สัญญาร่วมลงทุนมีผลบังคับใช้ ก็คือเอกชนต้องจ่ายภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ข้อเท็จจริงก็คือยังไม่ได้จ่ายถึงวันนี้ปีหกเจ็ดก็ยังไม่ได้จ่ายเพราะรัฐบาลที่แล้วได้ช่วยเหลือกันไปโดยอ้างพิษภัยจากโควิด มีการคิดกลไก เอ็ม โอ ยู ขึ้นมาเพื่อช่วยยื้อเวลา แต่อย่าลืมนะครับว่านี่คือสัมปทานแบบ net cost แบบที่เอกชนมีความเสี่ยงที่จะต้องแบก รัฐบาลที่แล้วก็ยังไม่กล้าเซ็นแก้ไขสัญญาเพราะแม้ว่ามีผลกระทบจากโควิดจริงแต่ต้องไม่ลืมว่าทุกคนก็เดือดร้อนกันทั่วหน้า รัฐไม่ควรช่วยทุนใหญ่แบบพิเศษใส่ไข่จนทุนใหญ่กินมากไปแบบเกินควร รัฐบาลนี้ทำแล้วทำอยู่ทำต่อก็คงจะต้องจับตาดูกันว่าจะมีการแก้ไขสัญญาร่วมทุนหรือไม่ อย่างไร เพื่อใคร ท่านประธานครับ ผมว่ามีแน่นะครับแต่อย่าให้เห็นว่ามันน่าเกลียดแล้วกันนะฮะ ประเด็นท่านนายกนะครับใช้ บี โอ ไอ เป็นเครื่องมือในการยื้อเวลานี่ก็มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเพราะเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บี โอ ไอ ได้มีหนังสือที่นร หนึ่งสามศูนย์หนึ่งจุดศูนย์หกทับแปดเจ็ด ไม่อนุมัติให้บริษัทขยายเวลาส่งเอกสารครั้งที่สาม โดยได้แจ้งผลการพิจารณาว่าความล่าช้าของโครงการส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการลงทุนรวมถึงกระทบต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในภาพรวม สกพอและรฟทในวันนั้นก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่ควรขยายเวลาให้เอกชนเพราะไม่มีเหตุผลที่ดีพอว่าจะดึงทำไม แต่ผ่านไปเพียงสามวันพอบริษัทขออุทธรณ์กลับมาไม่รู้ไปคุยกันอีท่าไหนยังไงกับธงเฉย กลายเป็น บี โอ ไอ ภายใต้การนำของนายกเศรษฐายอมให้ขยายเวลาเป็นรอบที่สามทั้งๆที่โดยข้อเท็จจริงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อึมครึมก็รู้กันนานแล้วเพียงแต่ไม่มีใครกล้าตัดสินใจแล้วก็ยื้อเวลากันต่อไป เรื่องใหญ่แบบนี้มีหรือที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนในสังกัดสำนักนายกจะไม่ปรึกษาท่านนายก ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่า บี โอ ไอ จะกล้าตัดสินใจโดยลำพังแต่ท่านนายกให้ บี โอ ไอ ไปขยายอีกทำไม แล้วตอนนี้ไม่คิดถึงผลกระทบต่อโครงการอื่นนักลงทุนอื่นแล้วเหรอครับ ตกลงใครไปเคลียร์กับใครมามาเล่าให้ฟังหน่อยทำไมกลับลำแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตอบมาให้ชัด ผมเข้าใจดีนะครับว่ารัฐบาลมีอำนาจที่จะทำตามสิ่งที่เอกชนขออุทธรณ์มาแต่ก็กำลังเตือนว่าการดีเลย์ปัญหาการไม่กล้าตัดสินใจมันมีต้นทุนแฝง นี่คือการช่วยเอกชนเจ้าหนึ่งแต่ทำให้เอกชนเจ้าอื่นนักลงทุนต่างชาติรวมถึงประชาชนทั่วไปเสียหายไปด้วย ยี่สิบสอง พฤษภานี้กำลังจะถึง deadline deadline ที่เลื่อนอีกไม่ได้แล้วด้วยกลไก บี โอ ไอ มาเป็นเครื่องมือเพราะครบสามเลื่อนแล้ว แต่ก็อย่าหา trick ทางกฎหมายหาช่องว่างทางกฎหมายอื่นมาเลื่อนกันอีกเลยนะครับ ท่านต้องกล้าตัดสินใจ เตรียมแผน บี เอาไว้ให้ดีด้วยเพราะหากโครงการไปต่อไม่ไหวก็อย่าให้นายทุนเอาประชาชนมาเป็นตัวประกันต้องเตรียมแผนสำรองสำหรับการบริหารจัดการ Airport Rail Link ไว้ให้ดีหากโครงการนี้มันไปต่อไม่ไหว ท่านประธานครับเราควรมาถอดบทเรียนในการหาสร้างรถไฟความเร็วสูงกันอย่างจริงจังได้แล้ว อย่าขายฝันแบบลากกันไปเรื่อยโดยไม่มีแม้มาตรฐานของระบบรถไฟความเร็วสูงที่จะถูกนำมาใช้ในประเทศไทยเลยครับ เพราะการสร้างแบบไร้มาตรฐานจะเกิดปัญหาตามมาอย่างมากมาย หรือท่านสุริยะอยากเห็นเส้นหนึ่งเป็นมาตรฐานจีนเส้นหนึ่งเป็นมาตรฐานยุโรปอีกเส้นหนึ่งเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นอยากได้อย่างนั้นเหรอครับ รางขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรเท่ากันแต่ใช้ทางร่วมกันไม่ได้ต้องมีโครงสร้างทับซ้อนใหญ่เทอะทะสิ้นเปลืองงบประมาณแบบเกินจำเป็นเต็มไปหมดท่านอยากเห็นอย่างนั้นเหรอครับ อย่าเอาแต่ด้านดีของโครงการมาพูดโดยไม่ดูต้นทุนและทางเลือกอื่นที่เหมาะสมกว่า อย่ามองรถไฟความเร็วสูงแบบเด็กอยากได้ของเล่น ในบริบทของไทยเราต้องการรถกระบะมากกว่ารถสปอร์ต รถไฟทางคู่ขนาดหนึ่งเมตรคือรถกระบะขนได้ทั้งคนและของวิ่งได้เร็วถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหากทำให้ดี รถไฟความเร็วสูงคือรถสปอร์ตแต่ต้องทำรางใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคู่เพื่อให้เร็วได้ถึงสองร้อยห้าสิบมันถูกออกแบบมาเพื่อขนคนไม่ได้เอาไว้ขนผัก ด้วยเงินที่เท่ากันนะครับเราควรเน้นการขยายโครงข่ายรถไฟหนึ่งเมตรที่เรามีอยู่แล้วไม่ใช่เร่งทำอีกคู่มาขนานกัน หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร คิดดูให้ดีๆนะครับท่านประธานมันจะมีเหตุผลอะไรที่จะทำรางจากหนึ่งทางเป็นสี่ทาง เราควรทำจากหนึ่งเป็นสอง หนึ่งเป็นสองก็วิ่งสวนกันได้เพิ่ม capacity ได้สิบเท่าแล้วแล้วพอคนใช้มากพอค่อยทำจากสองเป็นสี่ สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนี้ก็เช่นกันนะครับ เรามีรถไฟทางคู่ขนาดหนึ่งเมตรไปถึงศรีราชาอยู่แล้ว ทำไมเราไม่หาขบวนรถไฟดีๆไปวิ่ง ทำทันทีทำได้เลยแค่ซื้อขบวนรถไฟดีๆไปวิ่ง ปรับปรุงคุณภาพการบริการให้ดีให้ความถี่มันเพียงพอจะขยายโครงข่ายไปถึงระยองจันทบุรีตราดก็ไม่ว่าการสนับสนุนด้วยซ้ำ เพราะทำให้ดีมันทำให้เร็วได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่สิขนผักได้ขนผลไม้ได้และขนคนได้ด้วย แต่การจะไปเร่งทำอีกคู่ขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า มาแบบซ้ำซ้อนทำรางจากหนึ่งทางเป็นสี่ทางเพื่อ คิดหน่อยครับคิดเพื่อประชาชนจริงๆหน่อยไม่ใช่คิดเพื่อผลประโยชน์ของคนเซ็นอนุมัติ หรือหากท่านจะคิดในมองในมุมของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ท่านสุริยะและท่านสุรพงศ์ก็คงทราบดีว่าหน่วยงานนี้มีหนี้เพียบ แต่แทนที่จะเอาที่ทำเลทองอย่างมักกะสันไปหาประโยชน์เชิงพาณิชย์เพื่อมาล้างหนี้หรือยกระดับการให้บริการระบบรถไฟทางคู่หนึ่งเมตรให้ดีเนี่ยกลับนำที่ดินผืนทองไปผูกกับโครงการใหม่ที่มันไม่สมเหตุสมผล นี่ขนาดรัฐยกที่ดินมักกะสันและศรีราชาให้แถมใส่เงินไปช่วยอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาท โครงการยังจะไปต่อแทบไม่ไหว แต่เมื่อรัฐบาลที่แล้วนะครับพลาดมาถึงจุดนี้ ข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลนี้ก็คือ ข้อที่หนึ่งนะครับ เลิกยื้อเวลาแต่ต้องกล้าตัดสินใจ ฝีใกล้จะแตกแล้วนะครับยี่สิบสองพฤษภาคมนี้คือเดดไลน์รอบสุดท้ายของ บี โอ ไอ จากนั้นการรถไฟต้องออก เอ็น ที พี ภายในสิบห้าวันตามสัญญาข้อที่ หกจุดสาม วงเล็บหนึ่งหรือพูดเป็นภาษาบ้านๆง่ายๆว่า มิถุนายนนี้ต้องจบ เรื่อง เอ็น ที พี ต้องจบ ผมเข้าใจดีนะครับว่าเรื่องราวมันซับซ้อนเกี่ยวพันกับอู่ตะเภาของ บี ที เอส และโครงการรถไฟไทยจีนแต่ท่านต้องกล้าตัดสินใจ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ท่านจะเอายังไงก็ว่ามาแต่ไม่ใช่หาช่องว่างทางกฎหมายแล้วเลื่อนการตัดสินใจไปเรื่อยๆสองนะครับอย่าเอื้อประโยชน์ด้วยการแก้ไขสัญญาให้เอกชนอย่างน่าเกลียด งวดเงินเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ผมรู้นะครับว่าพวกท่านกำลังคิดจะแก้ไขสัญญาเพื่อช่วยนายทุนกันอยู่ แต่อย่าให้เห็นว่ามีการปรับงวดเงินโดยเทเงินเข้ากระเป๋านายทุนให้เร็วขึ้นเพราะหากบริษัทขาดสภาพคล่องเจ้าของก็ควรเพิ่มทุน ไม่ใช่รัฐเทเงินหรือปรับงวดเงินไปช่วยเพิ่ม ข้อสามนะครับทบทวนแผนงานโครงการระบบรถไฟความเร็วสูงให้ดีควรพิจารณาถึงความซ้ำซ้อนกับระบบรถไฟทางคู่หนึ่งเมตรและระบบรถไฟเอ่อมอเตอร์เวย์ที่มีแผนจะทำไปทั่วประเทศเช่นกัน อะไรควรทำก่อนทำหลังจัดลำดับความสำคัญอย่างไรในแต่ละเส้นทางเอาให้ชัด อย่าเซ็นอนุมัติไปเรื่อยเพราะมันจะกลายเป็นภาระของคนทั้งประเทศนะครับ แผนแม่บทที่ดีก็คือแผนที่เป็นไปได้ไม่ใช่ลากไปเรื่อยขายฝันไปเรื่อย อยากให้ไปศึกษาดูในรายละเอียดนะครับว่า เอ็ม อาร์ Map เพื่อใคร ท่านประธานครับผมมีคำถาม ถามท่านประธานผ่านไปยังคณะรัฐมนตรี ข้อที่หนึ่ง จะมีการเลื่อน เอ็น ที พี จากกำหนดการในปัจจุบันมิถุนาหกเจ็ดอีกหรือไม่ เอาให้ชัดนะครับบันทึกไว้ในสภานะครับ ข้อที่สองจะมีการแก้ไขสัญญาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้นายทุนเพิ่มเติมจากสัญญาเดิมเมื่อปีหกสองหรือไม่ และข้อที่สามเมื่อไหร่จะมีการกำหนดมาตรฐานของรถไฟความเร็วสูงที่จะถูกนำมาใช้ในประเทศไทยหรือท่านคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องมี ใช้วิธีแบ่งเค้กเป็นสายๆเจรจาเป็นลายๆแบบที่ทำกันอยู่นี้มันดีอยู่แล้ว ท่านตอบให้ตรงคำถามนะครับคำถามชัดเจนท่านถ่ายไว้ด้วยก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับผมเข้าใจดีว่าอำนาจบริหารอยู่ที่รัฐบาล ผมทำหน้าที่ของผมในการซักถามข้อเท็จจริงและเสนอแนะปัญหาตามมาตราหนึ่งห้าสอง แต่ก็อยากให้พวกท่านคิด คิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีอย่าให้มีการแก้ไขสัญญาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้นายทุนอย่างเกินงาม สัญญาในโครงการนี้เป็น พี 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 Net Cost ห้าสิบ ปีที่ให้เอกชนรับความเสี่ยง แต่นายทุนใหญ่ของไทยก็น่ากลัวครับ กลัวเป็นประเภทเซ็นไปก่อนเพื่อเอาสิทธิ์แล้วคิดจ่ายนักการเมืองหรือทหารการเมืองเพื่อเอื้อประโยชน์จากการแก้ไขสัญญา ภายในมิถุนายนนี้คงได้รู้กันนะครับว่านายกเศรษฐาคือนายกตัวจริงหรือไม่หรือใครคือผู้บงการอยู่เบื้องหลังโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน นายทุนหรือนายใหญ่ แต่ยิ่งยื้อยิ่งแย่นะครับท่านประธาน ระวังจะกลายเป็นค่าโง่ก้อนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ขอบคุณครับท่านประธาน